แม่ไปไหมครับ
อะไรลูก
แม่ไปไหม
ไปไหน
ไปอุดร
ฮะ หนูก็จะชวนหรือยังอ่ะ หนูก็หนูก็ต้องชวนดิพ่อติดประชุมหนูก็ชวนแม่แม่ไปกินเลย
อยากให้ พี่เขาไปละ
นั่นแหละหนูไปชวนสิไป ไปชวนแม่แม่ชวนพี่ชวนน้องไป แม่กับพี่จะว่ายังไง เดี๋ยวพ่อมีประชุมกับพ่อปูนเปียอยู่
สองภาค
ใช่
แล้วก็
โอ้ยพ่อไม่ยากหรอก ไข่ต้มสองลูกพ่อก็อิ่มแล้ว นี่ก่อนเนาะเดี๋ยวมีโอกาสพ่อสิกลับมาเว้าอีกเทื่อหนึ่งสำหรับมื้ออื่นสิมีไลฟ์บ่เดี๋ยวมื้อนี้คุยกันก็รู้ว่า บี บี ประสานทีมไหนไว้ไว้ได้ว่าเอ่อที่ที่สะดวกจะไปไลฟ์พรุ่งนี้ครับแต่ว่ามื้อคืนนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับเพราะว่าสัญญาณเน็ตบ่ดีอีหลีมื้อคืนนี้ครับสัญญาณเน็ตบ่ดีอีหลีผู้ใดไปในงานก็สิรู้จักอยู่ครับสำหรับอ่ามื้ออื่นเดี๋ยวพ่อสิมาแจ้งอีกทีว่ามีไลฟ์บ่มีไลฟ์คันบ่มีไลฟ์ทีมกล้องก็สิแม่นไลฟ์โทรศัพท์นี่ล่ะ <laughs> เอาขอพี่น้องมีแต่ความสุขสุขทุกคนขอบคุณความรักความเมตตาความห่วงใยด้วยพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ